ได้เนื้อหาที่สมบูรณ์แบบในการพัฒนาอสังหา
อืมครับสวัสดีครับทั้งสองท่านเนาะนะครับครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูดิตครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
พี่แบงค์เนาะนะครับ
ครับผม
ชื่อคุณพัลดาค่ะชื่อเล่นน้องเมย์ค่ะ
น้องเมย์นะครับคุณแบงค์กับคุณเมย์แล้วกันเนาะนะครับ
ครับ
มี ความรู้สึกยังไงกับเนื้อหาที่มาเรียนทั้งสองวันนี้นะครับ
ความรู้สึก อันดับแรกเลยนะครับ
<laughs>
ก็ได้เนื้อหาที่สมบูรณ์แบบในการพัฒนาอสังหา
อืมครับ
เริ่มตั้งแต่ คนที่ไม่รู้จักว่าการซื้อขายเป็นยังไง
อืมครับ
ต้องที่ดินแบบนี้ต้องพัฒนายังไง ต้นทุนเป็นยังไง
อืม
สร้างแบบไหนขายได้ขายยังไง
ครับ ครับ
จบกระบวนการจบไป ผมมองว่าสร้างแล้วก็ขายได้แบบนี้ครับ ใช่เพราะเรามีมุมมองว่าคุณต้องขายแบบไหน
อืม
ต้นทุนคุณเป็นแบบไหน
อืม
ถ้าทำได้ก็ ทำใช่แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ถอยแบบนี้ครับ
ก็ไปใช่ไหมครับทำไม่ได้ก็ <laughs> ครับ
มันมีมุมมองให้เรามองได้ครับ
อื มครับมีเขาเรียกรูปแบบการวิเคราะห์ที่ชัดเจน
ใช่ใช่ครับครับ
ใช่ไหมครับอืม ครับ
อยากให้เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจหรือว่ายังคิดว่า
อืมครับ
จะเรียนหรือไม่เรียนดี
อือฮึ
อันนี้แนะนำเลยว่าคุณต้องเรียนแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะได้ไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ
<laughs> ครับก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับว่า
ครับ
ได้มาเรียน2วันนี้อาจจะ ไม่ไปหรือไปนะครับสามารถตัดสินใจได้เลย
ครับ ครับ
<laughs> แต่ต้องไปเนาะ
ต้องไปค่ะ
ครับ
<laughs> นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสองท่านมากนะที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันนะครับขอบคุณมากครับ